ดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะครับ เรามาทำงานกันโครงการต่อต้านยาเสพติดครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ จริงๆเราต้องต้องเลิกแหละแต่เรายังไม่เลิกครับ ทีมงานขยันขันแข็งมากเลย เราจะมาคุยกับทีมงานเขาอาจารย์หวานครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะครูหวานค่ะจากวิทยาลัยเทคนิคราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
บจากที่ไหนนะครับอาจารย์หวานนะฮะ ราศีสไลด์ ครับ เออ ผมเห็นโครงการหนึ่งมันชื่อโครงการอะไรครับเนี่ย
โครงการเด็กช่างพาเฮ็ดค่ะ เฮ็ดสื่อนำกันบอเป็นภาษาอีสานค่ะเด็กช่างพาเฮ็ดก็คือเด็กช่างพาทำผลิตสื่อด้วยกันไหมนะคะ
อ่า ครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กผลิตสื่อคลิปสั้น
อืม ครับ ครับ
หนึ่งถึงสาม นาทีเกี่ยวกับการรณรงค์ต้านยาเสพติดนั่นเองค่ะ
อือหือสุดยอดเลยนะมีชื่อโดนๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วที่ราศีสไลด์นี้มีอะไรนะเที่ยวอาจารย์ฮะ
ราศีสไลก็มีมีเขื่อนราศีสไลค่ะเขื่อนเขื่อนน้ำก็จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำก็ว่าได้ค่ะอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับอืม
เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเราค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ มาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับ ผมอยู่ที่กลุ่มของท่านผู้ทรงสุรชัยปีทองครับ สวัสดีครับ คุณน้ำครับ คุณน้ำมาจากที่ไหนนะครับ
มาจากวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญค่ะ
คุณหานนะครับ คุณหานมีอะไรครับ
ค่ะ ตอนนี้เลยก็คงต้องเป็นฤดูทุเรียนภูเขาไฟเลยค่ะเป็นเทศกาลผลไม้เลย
โอ้โห สุดยอดมากเลย อยากจะไปกินทุเรียนภูเขาไฟจังเลยนะ เรามาทำเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมครับ วันนี้ผมอ่านดูแล้วผมชอบใจโครงการนี้มากเลยครับ
ค่ะ
คุณน้ำครับ I always beside you มันคืออะไรครับ คุณน้ำครับ
เอ่อโครงการนี้นะคะเรามุ่งไปทางด้านการเฝ้าระวังนะคะ
ครับ
ของนักของเอ่อเรียกว่าผู้เรียนหรือว่าคนที่ได้รับการบำบัดแล้วออกมาแล้วเราอยากให้เขารู้สึกว่าเราเขาเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนในกลุ่มเราเหมือนเดิมไม่รู้สึกแตกต่างหรือแยกออกไปแค่นั้นค่ะ
สุด
เราก็เลยใช้โครงการนี้เป็น
ยอด
I always beside you ก็คือฉันจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ
โอ้โห ชื่อก็อยากจะเข้าไปร่วม เป็นสมาชิกโครงการแล้วครับคุณน้ำมีอะไรจะฝากถึงน้องๆเยาวชนทั่วประเทศบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะเรื่องยาเสพติดตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่อ่าต้องป้องกันนะคะดูแลตัวเองแล้วก็มีแนวทางต่างๆในอินเทอร์เน็ตมากมายที่น้องๆจะเรียนรู้ได้ต่อไปค่ะ
ครับโอเคครับ ขอบคุณคุณน้ำมากครับ สวัสดีครับ มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับ กลุ่มคณะทำงานของผอ.ธีรพัฒน์ชัยศักดิ์นะครับมาเจอกับน้องต้องครับ น้องต้องจากที่ไหนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจากศรีสะเกษครับ
ศรีสะ
พระช่างศรีสะเกษนะครับ
ครับน้องต้องเอาละมาตั้งไกลเราอยากจะรู้ภาษาถิ่น
ครับ
วันนี้น้องต้องจะเสนอภาษาถิ่นอะไรบ้างครับ
อ๋อภาษาถิ่นศรีสะเกษนะครับ
ใช่ครับ
ภาษาไทยศรีเกษเฮานะครับ
ครับ
ก็คือเสนอคำว่าเย็นๆครับอยู่พี่น้ำแข็งเย็นที่สุดครับน้ำแข็งในประเทศไทยเย็นที่สุดต้องศรีสะเกษครับเพราะอะไร
ทำไมอะครับ
น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นๆครับ
เย็นเย็น
เพราะว่า ครับน้ำแข็งเย็นๆครับ เย็นแห้ง
ครับผม
ครับ
สักคำหนึ่ง
ครับ ถ้ากินข้าวแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่กินธรรมดาครับ กินกินครับ มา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 กินมากินมากิน
อืม
ครับ
โอเค
กินข้าวศรีเกษแซ่บหลายครับแซ่บที่สุดเลยครับ
สุดยอดมากครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับน้องตองครับ
ครับสวัสดีครับ